สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวกีฬาค่ำ เอ็น บี ที ค่ำนี้อยู่กับตูนวรัตน์และคุณอูนนิติพันธ์นะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปที่ซีเกมไปที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับ
อืม ครับ
นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ วันนี้ก็ได้ไปเยี่ยมชมการฝึกซ้อมของทีมวอลเลย์บอลสาวไทย ก่อนจะลุยศึกเนชั่นลีกสนามที่สองนะครับนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ในฐานะประธานกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินะครับ วันนี้เดินทางไปสนามฝึกซ้อมวอลเลย์บอลที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาของการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ เพื่อเยี่ยมชมติดตามการซ้อมของทีมหญิงไทย โดยมีดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย นายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลให้การต้อนรับนะครับ ซึ่งช่วงนี้อย่างที่ทราบกันดีนะฮะทีมไทยอยู่ระหว่างการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า แล้วก็วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก ยี่สิบสอง สิงหาคมถึง เจ็ด กันยายนที่จะถึงนี้ใน สี่ จังหวัด กรุงเทพ เชียงใหม่ นครราชสีมา แล้วก็ภูเก็ต หลังจากนั้นปลายปีมีรายการใหญ่ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพก็คือซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม นะครับ ซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินี่แหละ วันนี้นายสุริยะในฐานะประธานกรรมการบริหารกองทุนก็เลยเดินทางมาเยี่ยมเยียนด้วยตัวเองนะฮะ
ใช่ครับ ซึ่งนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้สอบถามถึงความคืบหน้าในการฝึกซ้อมนะครับ รวมถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆและสิ่งที่ต้องการรับการสนับสนุนเพิ่มเติมจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติครับ รวมทั้งได้ให้โอวาทแก่นักกีฬาและผู้ฝึกสอนให้สู้อย่างเต็มที่ในทุกการแข่งขันด้วยนะครับ
สคริปต์ไม่เหมือนกัน
วันนี้ผมก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากนะครับ ที่เห็นนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงของเรา มีการฝึกซ้อมอย่างเข้มข้น เพื่อจะเตรียมตัวไปแข่งขันในประเทศต่างๆนะครับ ในขณะนี้วอลเลย์บอลของเราอยู่ในระดับที่ประมาณสักสิบแปดของโลกนะครับ คิดว่าถ้าเราฝึกซ้อมกันเรื่อยๆ ระดับการแข่งระดับของโลกเราน่าจะเพิ่มขึ้น แล้วก็หวังว่าในการแข่งขันชิงแชมป์โลกที่จะมาถึงนี้ ถ้าพวกเรายังตั้งใจฝึกซ้อมกันอยู่ดีๆ เราก็น่าจะมีหวังไว้ว่าจะได้เข้าในรอบลึกๆครับ
สำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยครับเพิ่งจบศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีกสนามแรกที่กรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน ทีมไทยลงแข่งขันไป สี่ แมตช์ชนะ หนึ่ง เป็นการชนะฝรั่งเศส สามต่อหนึ่ง เซตนะครับและก็แพ้
ครับ
สาม เกม โดยแพ้กับโปแลนด์เบลเยียม และก็ตุรกีครับ ทางด้านของโค้ชออสกิติพงศ์รัชตะเกรียงไกรหัวหน้าผู้ฝึกสอน ขอบคุณรองนายกรัฐมนตรีที่มาเยี่ยมและกำลังใจนักกีฬา ซึ่งทุกคนก็จะพยายามฝึกซ้อมอย่างเต็มที่ครับเพื่อแก้ไขข้อผิดพลาดในทุกตำแหน่งจากการแข่งขันสัปดาห์แรกที่ผ่านมาครับ
พวกเราตื่นเต้นและก็ดีใจมากนะครับ แล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณทางท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็คณะนะครับ รวมทั้ง รัฐบาลนะครับ แล้วก็ผู้บริหาร การกีฬาประเทศไทยทุกท่านนะครับ ที่ได้ มาเยี่ยมชมแล้วก็ให้กำลังใจกับทีมพวกเรานะครับ ตอนนี้พวกเราก็พยายามที่จะ ฝึกซ้อมเตรียมตัวที่จะแข่งขัน วี เอ็น แอล ในวีคที่สองกันอย่างเต็มที่นะครับ เมื่อวานนี้เราก็ Recovery มาแล้ว แล้วก็ได้ฟื้นฟูร่างกาย แล้วก็ฝึกซ้อมเบาๆ วันนี้ในการฝึกซ้อมเราก็ค่อนข้างจะเข้มข้น แล้วก็เตรียม ทำในหลายๆอย่างนะครับ
สำหรับโปรแกรมของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับในการลุยศึกเนชั่นลีกสนามที่ สอง วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง มิถุนายนนี้ที่ฮ่องกงครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบแปด นะครับไทยเจอญี่ปุ่นเวลา สิบหกนาฬิกาวันที่ สิบเก้า ไทยเจออิตาลีครับอันดับหนึ่งของโลกเลยเวลา สิบหกนาฬิกาเช่นกัน ยี่สิบเอ็ด มิถุนาไทยเจอกับเช็ก สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีและ ยี่สิบสอง มิถุนาไทยเจอกับบัลแกเรียเวลาเที่ยงตรงครับ
ครับส่วน บี เอ็น แอล ทีมชายก็เริ่มแข่งขันวันนี้ไปแล้วนะครับยังมีญี่ปุ่นรองแชมป์เก่าในชนะจีนได้ถึงสามต่อศูนย์เซตแล้วก็โปแลนด์ทีมอันดับสามครั้งที่แล้วก็ชนะเนเธอร์แลนด์สามต่อหนึ่งเซตนะครับ
ครับ
ก็จะแข่งหญิงสลับกับชาย
ใช่ใช่
นะครับในแต่ละสนาม